สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกั๋นกับช่องของอ้ายคิมมี่โอปป้ามล่อมนะครับ วันนี้จะมากิ๋นขนมอันนี้เนาะ มันมีไส้กรอกตังในก็มีชีสเนาะ ไส้กรอกชีส เนี่ย ไส้กรอกกับชีสเนาะ เดี๋ยวจะไปทอดแล้วก็มากิ๋นกั๋นเนาะ รอผ่อว่ามันจะลำบ่ลำเนาะครับ ไปทอดกั๋นเลย ทอดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มากิ๋นกั๋นเลยเนาะ มันจะไหม้ๆ ไปหน่อยนะ ยังร้องกั๋นอยู่ <coughs> ชีสดีมาก อร่อยอยู่ น้ำตาลหกเนาะ น้ำตาลโรยหน้ามันหน่อย ชีสเหนียวนุ่ม ลำอยู่แล้ว ไปซื้อแถวมาร์ทอะ มีขายอยู่ ขายได้อยู่เกาหลีอะ เหนียว ลำอยู่แล้วเนี่ย ใส่น้ำตาลหน่อย เหมาะ น้ำตาลเนี่ยคว้าอยู่นะ กรอบ แล้วก็เหนียวนุ่มชีสหนืด มันเป๋นไส้กรอกแล้ว อันนี้เอาซอสอะหยังก็ราดสองอันเนาะ ราดกับบ่ราดสองอัน อันนี้ราดซอส นี่บ่ราดสองอัน กิ๋นอันเดียวไปอิ่มแล้วเนี่ย คอแห้ง จดเบียร์เย็นๆ อย่างนั้นเนาะ เป๋นไข้เป๋นเมื่อยบ่หายสักเตื้อ จดเหล้าสักรอบดู เผื่อมันหาย กิ๋นยา 3 วันบ่หาย เป๋นไข้ พอเบียร์แล้ว ไอขึ้น เย็นมากน่ะ มันเป๋นไส้กรอกตังลุ่ม แต่ลองไอ้ตี้ราดซอสก่อนเนาะ น่าจะลำกว่ากั๋น เอาจีกับน้ำตาลหน่อย มันหวานๆ เนาะ ชอบกินหวาน อยู่สองอันเนาะ เดี๋ยว คอแห้ง โอ้ เสียงเบียร์เนาะ โอ้ แก๊สเบียร์ขึ้นเต็มเลย ชื่นใจมาก มา อันตี้สาม น้ำตาลเนาะ ดูชีสเนี่ย ตังบนเป๋นชีสนะ ตังลุ่มเป๋นไส้กรอก เป๋นชีสจะลำกว่านะ อิ่มละ กิ๋นบ่หมดอีกอัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวอย่างรอผ่อเนาะ วันนี้เอาขนมนี่ก่อน ขนมไอ้หมู ข้างในเป๋นชีสกับไส้กรอก ถือว่าผ่านอยู่ ไปซื้อมากิ๋นกั๋นเลยเนาะ ไปซื้อตี้มาร์ท เป๋นไข้นะครับ 3-4 วันบ่หาย กิ๋นเบียร์ดูเลย มันจะหายก่อ โอ้ โอ้ <laughs> ไส้กรอก กิ๋นบ่หมดหรอก อิ่มแล้ว อิ่มเบียร์หรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลก์ กดติดตาม คอมเมนต์มากั๋นหลายๆ เนาะ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออ้ายคิมมี่โอปป้าเนี่ยคลิปต่อไปเนาะครับ วันนี้ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนเน่อ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อิ่มแล้ว มันแน่นเบียร์หรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ไปแล้ว